ครับ Street Fight Thailand ครับวันนี้มาเจอน้องสองคนครับ นี่รอบที่สองนะ สามแล้วครับผมชื่ออะไรครับแนะนำตัวใหม่
อีม Phuphan ครับ
มาจากไหนครับจิม
พระประแดงครับผม
มาแดงครับอาชีพครับจิม
พนักงานออฟฟิศครับ
พนักงานออฟฟิศครับนี่ชื่ออะไรครับ
เจ๊ เจม
ทำอาชีพอะไรครับค้าขายครับมาจากไหนครับพี่ บางนาครับผม โอเคครับมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้ใครจะฝีมือดีกว่ากัน สิ่งที่ต้องห้ามครับห้ามปิดตา ลุกกระเดือกครับผมกระดูกสันหลังอวัยวะเพศทำการสั่งหยุดคือหยุดนะครับ โอเคห้ามตามน้ำครับโอเคครับพร้อมสายปัญญาครับ ได้ครับ พร้อม พร้อมนะพร้อมไป มา ไปกด เร็ว
แพ้เสียชอยนะแพ้
มาพร้อม พร้อมไหม เดี๋ยวนะ มา พร้อมพร้อมไปมามามาไป ไป เบรกคือเบรกนะเบรกคือเบรกคือเบรกไป
เบรกพี่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
เดี๋ยวแตกเพื่อน
ไป มามามา เอาเลยครับเดี๋ยว
ปัญญาครับ
ตัวยืดตัว นี่เขาใส่กระจับ ยืดตัวยืดตัว
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยืดตัวหายใจเข้าลึก
หายใจ
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ต้องปล่อย
ช้าช้าหายใจช้าหายใจช้า
โอเคครับ
ช้าช้า
หายใจหายใจ
หายใจ
โอ้ cannot jump now โคตรปวดเลยพี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่คนเดียวเลย
ไอ้เหี้ย อะไรพี่
เอามันเอามัน
ลึกๆได้อยู่ครับ
นั่งได้ปะนั่งได้ยัง
นั่งไม่ไหวพี่ขาชาเลยอ่ะ
พักก่อน
เข้าขาไปเลยอ่ะยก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 พี่ยกยก
ยังไม่ยกยังไม่ยกยังไม่ยก
เขาไม่ยกเขายกเขาไม่ยก
อ้าวยังไม่ยก
พี่
โอ้ใจนะครับสุดยอด
ถ้าลุกขึ้นไหว
ใจใช้ได้ ทางสนามบอกใจมึงสุดว่ะ
อยู่แล้วก็โดดตัว
ไป เอาเวลาแล้ว ไป นี่นี่ลุย
หันหลัง
อย่าหันหลัง
หันหลังโจมตี
โอเคนะโอเคนะ
ยัดตูดไม่เอา
ไป
หลัง
มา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  นะ
ดีขึ้นแล้ว
มาเอง เราเดินถอยหลังมาดีกว่า
พี่ติดมาติด
ไม่เป็นไร ไป มา
เร็วซ้ายเร็วซ้าย
แลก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 
ยกไหมยกไหมไหวไหม ไหวนะ มา
เบรก
โอ้โห มา เอ็มมา ไปเอ็ม ไป ไป มา เดี๋ยวค่อยขอโทษขอโทษกันทีหลังมาเร็ว ไหวเปล่าเดี๋ยวก่อน มา
ตั้งการด้วย
ตั้งการ มา
ความพร้อมตั้งการ ตั้งการแสดงความพร้อม
พอเร็วยกยกยก
หมดเวลาหมดเวลา เฮ้ย มึงชนะใจเว้ยมึงชนะใจ
กดตีครับ
ชนะใจทุกคนครับยกมือด้วยขอยกมือด้วย
ขอเก่ง
กดเตะครับใจไม่สุดเตง
นี่เก่งนี่เป็นโคตรโหดเลยพี่
โอ้นี่เหมือนกัน
ไข่แม่งใช้ได้เลย
กดตีนขอจับไข่ที
เอาเลย ครับพี่เอาตี
I'm going to do it again and again until you make them remember.
Make them remember.